วีซ่าเชงเก้นวีซ่าเพื่อการเยี่ยมเยียนคืออะไรและเอกสารที่จะต้องใช้มีอะไรบ้าง กีก็ได้รวบรวมข้อมูลไว้ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Kanda JeDa ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ กิ๊กก็จะมาพูดถึงเรื่องวีซ่าเชงเก้นวีซ่าเพื่อการเยี่ยมเยียนนะคะ คือหลายๆคนก็อาจจะแบบ เอ๊ะ มันคืออะไร เยี่ยมเยียนไปเยี่ยมเยียนใครนะคะ วีซ่าเพื่อการเยี่ยมเยียนนะคะ ก็คือสำหรับผู้เดินทางที่ประสงค์จะไปเยี่ยมสมาชิกในครอบครัว เพื่อนหรือคนรู้จักที่อาศัยอยู่ในเยอรมนีที่จะต้องยื่นคำร้องขอวีซ่าเพื่อการเยี่ยมเยียนนะคะ ไม่ใช่วีซ่าเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ เอกสารที่จะต้องใช้ในการยื่นคำร้องขอวีซ่าเพื่อการเยี่ยมเยียนนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนังสือเดินทางฉบับจริงที่ยังมีอายุการใช้งานนะคะ มีหน้าว่างอย่างน้อย 2 หน้า เป็นหนังสือเดินทางที่ออกมาไม่เกินกว่า 10 ปี ซึ่งพาสปอร์ตไทยเราอะค่ะไม่มีใครเกินอยู่แล้วนะคะ มีอายุใช้ได้อีกอย่างน้อย 3 เดือนนับจากวันเดินทางออกจากประเทศสมาชิกเชงเก้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือว่าเมื่อวันที่เราเดินทางกลับมาใช่ไหมคะพาสปอร์ตเราเนี่ยยังจะต้องสามารถใช้ได้อีก 3 เดือนก่อนที่จะหมดอายุนั่นเองนะคะ หนังสือเดินทางเล่มเก่าถ้ามีนะคะ คือถ้าใครไม่มีก็ผ่านนะคะ ส่วนถ้าใครเคยมีแบบหลายเล่มมากเลย ก็เอาไปให้หมดเลยนะคะหลักฐานการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลถ้ามีใครไม่มีก็ผ่านนะคะ ส่วนใครที่มีก็ให้เตรียมไปด้วยนะคะ รูปถ่ายแบบ biometric 2 ใบ เขาก็จะมีเป็นไฟล์ PDF ตรงนี้นะคะ มาเป็นตัวอย่างให้เราดูว่า เอ๊ะ รูปถ่าย biometric คืออะไร ไซส์ไหน แบบไหนนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างรูปมาให้เราดู แบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าเชงเก้นที่กรอกข้อความครบถ้วน 1 ฉบับ เขาเขียนมาว่า 1 ฉบับ แต่กี้แนะนำว่าให้เตรียมไป 2 ฉบับเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอกสารอะไรของเราก็ตามถ่ายเอกสารขาวดำนะคะ ไปอย่างน้อย 2 ฉบับนะคะ ก็จะมีเป็นแบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าเชงเก้นหรือว่า VIDEX นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เราดาวน์โหลดไฟล์ออกมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะพิมพ์ข้อมูลเข้าไปสำหรับใครที่ไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ออกมา คือพิมพ์เข้าไปเลยถ้าข้อมูลไม่ต้องแก้ไขอะไรเนี่ยมันก็ดีไปนะคะ แต่ว่าถ้าจะต้องเข้ามาแก้ไข แน่นอนว่าเราก็จะต้องพิมพ์ข้อมูลใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยกี้แนะนำว่าให้ดาวน์โหลดไฟล์ออกมาเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะคะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็เซฟทับนะคะ ก่อนที่เราจะปริ้นออกมานั่นเองนะคะ ข้อมูลตามมาตรา 13 และ 14 ก็คือเป็นระเบียบข้อบังคับสหภาพยุโรปนะคะ แล้วก็เป็นใบยืนยันรับทราบระเบียบข้อบังคับพื้นฐานเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลคือมันเป็นไฟล์ PDF เราแค่กดเข้าไปปริ้นออกมาแล้วก็เอาไปเพื่อเอาไปไว้เซ็นรับทราบเท่านั้นเองนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยเนาะ แล้วก็เป็นการลงนามรับทราบข้อกำหนดตามกฎหมายการพำนักในเยอรมนีนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะปริ้นไฟล์ PDF ออกมาเอาไว้ไปเซ็น มันคือการที่เราเนี่ยเซ็นรับทราบกฎระเบียบข้อบังคับของเขาระหว่างที่เราเนี่ย พำนักอยู่ในประเทศเยอรมนีนั่นเอง หรือว่าประเทศในกลุ่มสมาชิกเชงเก้นนะคะ หลักฐานการประกันสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ ระหว่างการเดินทางตลอดระยะเวลาที่ขอพำนัก วงเงินความคุ้มครองต้องไม่ต่ำกว่า 30,000 เหรียญยูโรนะคะ คือแน่นอนว่าเราจะต้องมีประกันอุบัติเหตุและสุขภาพ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะเจ็บป่วยตอนไหน เพราะว่าสภาพอากาศที่เยอรมันแน่นอนว่ามันก็เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวลมนะคะ มันอากาศแปรปรวนนะคะ เราอาจจะป่วยได้ แล้วถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าพบแพทย์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีประกันสุขภาพนะคะ ส่วนอุบัติเหตุแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่นอกเหนือสิ่งที่เราจะควบคุมได้ มันอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ เราไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นประกันอุบัติเหตุและสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากนะคะ ถ้าเราไม่มีแน่นอนว่าวีซ่าของเราจะไม่ถูกอนุมัตินะคะ แล้วก็เขามีเป็นลิงก์บริษัทประกันในประเทศไทยเป็นที่ยอมรับของสถานทูตนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีเป็นลิงก์ PDF มาให้เราสามารถคลิกเข้าไปดูนะคะ มันก็จะเป็น list ของบริษัทประกัน เราก็เลือกเลยนะคะว่าเราสนใจจะซื้อประกันกับบริษัทไหนนะคะ หลักฐานการทำงานนะคะสำหรับพนักงานลูกจ้างก็จะต้องมีเป็นหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัท หนังสือรับรองการทำงานระบุระยะเวลาที่เราลางานตำแหน่งงานปัจจุบันและเงินเดือน คือตรงนี้เนี่ยกี้มองว่าถ้าเราเป็นลูกจ้างอ่ะทุกคนในไทยเราคงไม่สามารถ ลางานได้นานขนาดนั้นใช่ไหม เพราะว่า วีซ่าเยี่ยมเยียนแน่นอนว่าอาจจะแบบ1เดือน2เดือน3เดือน ใครจะไปเยี่ยมเยียนแค่1อาทิตย์ได้หรออันนี้คือความคิดกี้นะ กี้คิดว่าส่วนมากแล้วคนเราเวลาไปเยี่ยมเยียนครอบครัวหรือว่าไป เยี่ยมเยียนแฟนเพื่อที่จะแบบไปลองใช้ชีวิตร่วมกัน อันนี้คือมันมีจริงๆนะ คนที่แบบเดินทางไปขอไปเลย3เดือน แม็กซิมัม90 วันเต็มที่ เพื่อจะไปทดลองกันอยู่กับแฟนว่าเอ๊ะจะไปกันรอดไหมอยู่กันรอดหรือเปล่าแบบนี้นะคะ คือมันคงไม่มีใครที่จะแบบลางานไป3วัน5วัน7วัน หรือถ้ามีอันนี้กิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีไหมสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่ามีใครเคยขอไปเยี่ยมเยียนแบบ3วัน5วัน7วันไหมนะคะ แต่ว่าความรู้สึกกี้อะกี้คิดว่าอย่างน้อยเลยนะ มันก็ต้อง1เดือนขึ้นไปเนาะ ซึ่งถ้าเราเป็นลูกจ้างอยู่แน่นอนว่าบริษัทคงไม่อนุมัติให้เราลางานได้นานขนาดนั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสำหรับผู้ประกอบการอาชีพอิสระก็จะเป็นหลักฐานการเป็นเจ้าของกิจการหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทนะคะ สำหรับใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยที่ไม่ได้เดินทางพร้อมกับผู้มีอำนาจการปกครองตามกฎหมาย ก็จะต้องมีสูติบัตร มีหลักฐานอำนาจการปกครองบุตร เช่นทะเบียนสมรส ทะเบียนการหย่า ทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็กรณีที่ผู้มีอำนาจปกครองไม่สามารถปรากฏตัวในวันยื่นคำร้องได้ จะต้องยื่นหนังสือยินยอมจากผู้มีอำนาจปกครอง หลักฐานวัตถุประสงค์ในการเดินทางและหลักฐานการเงินนะคะ ในกรณีที่เจ้าบ้านหรือว่าผู้เชิญนะคะ เป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็จะต้องมีหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งขอได้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นไฟล์ PDF นะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับคำแนะนำนะคะ ในการทำหนังสือรับรองความรับผิดชอบและค่าใช้จ่ายให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ หรืออันนี้หรือก็คือเมื่อกี้คนเชิญรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้เราใช่ไหมคะ หรือว่าอันนี้เป็นหลักฐานการเงินที่แสดงว่าตัวผู้ขอวีซ่าเนี่ยสามารถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยตัวเองได้ ก็คือผู้เชิญไม่ได้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย ตัวเราที่จะไปเนี่ยเป็นคนจ่ายเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดของตัวเราเองนะคะ จะต้องแสดงหลักฐานรายได้ของเรานะคะ เป็นหนังสือรับรองการเงินจากธนาคารและสมุดบัญชีเงินฝากนะคะ โดยเขาบอกว่าต้องเป็นที่ชัดเจนว่าไม่มีการโอนถ่ายทรัพย์สินของบุคคลที่ 3 มายังท่าน เพียงเพื่อจุดประสงค์ในการยื่นขอวีซ่าเท่านั้น อันนี้แน่นอนว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องใช้เงินโอเคงั้นให้ พ่อแม่หรือว่าใครสักคนโอนเงินเข้าบัญชีเรามาก้อนนึงตุ้มแบบ ก้อนใหญ่เลย แบบนี้ คือจะไม่ผ่านแน่นอนนะคะ ไม่สามารถทำได้จะต้องเป็นสมุดบัญชีของเราที่มีการหมุนเวียนเข้าออกเป็นประจำนะคะ อันนั้นนะถึงจะสามารถใช้ได้เนาะ หลักฐานการเงินส่วนตัวอาจจะต้องยื่นแสดงด้วยในกรณีที่สถานะการเงินของผู้เชิญของท่านในหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายไม่เป็นที่น่าเชื่อถือหรือพิสูจน์ไม่ได้ อันนี้ ก็คือว่าถ้าผู้เชิญของเรานะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรทำหนังสือเชิญมา แล้วก็ เป็นบุคคลที่ตรวจสอบแล้วว่าเอ๊ะไม่น่าจะสามารถดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของเราทั้งหมดไหว เราก็จะต้องแสดงในส่วนของ การเงินของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะแบบเอาทั้งสองฝ่ายเนี่ยมา support กันว่าโอเค เราจะสามารถอยู่รอดได้ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ที่นู่น มีเงินเพียงพอที่จะ support เรานั่นเองนะคะ ในกรณีที่ท่านไม่มีหนังสือเชิญจากประเทศเยอรมนีที่รับรองค่าใช้จ่ายอย่างเป็นทางการ หรือบุคคลที่ท่านต้องการเยี่ยมเยียนไม่ใช่ผู้เชิญในเยอรมนี ที่รับรองค่าใช้จ่ายให้ท่าน ให้ท่านยื่นเอกสารเพื่อแสดงวัตถุประสงค์ในการเดินทางดังกล่าวเพิ่มเติม จดหมายเชิญของญาติคนรู้จักแฟนที่คุณต้องการเยี่ยมเยียน สำเนาหนังสือเดินทางของญาติคนรู้จักแฟนที่คุณต้องการเยี่ยมเยียนนะคะ หลักฐานความเชื่อมโยงกับเจ้าบ้านหรือผู้เชิญ เช่น สูติบัตร ทะเบียนสมรส ทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าหนังสือเดินทางที่ระบุข้อมูลบุคคล และหลักฐานการเดินทางที่ผ่านมาของผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย ในกรณีที่มีความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการ หรือว่าแฟนนั่นเองนะคะ หลักฐานการติดต่อเป็นลายลักษณ์อักษร หรือหลักฐานอื่นๆ เช่น รูปถ่ายคู่กันถ้ามี ก็กรณีนี้นะคะ พูดถึงคนที่ไปเยี่ยมเยียนแฟนนะคะ ซึ่งแฟนเนี่ยก็คือคนที่เรายังไม่ได้แต่งงานด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ ชัดเจนหรือว่ามันยังไม่เป็นทางการ มันไม่เหมือนกับการไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องหรือว่าครอบครัวนะคะ คือแฟนเนี่ยเราก็จะต้องมีหลักฐาน เช่นข้อมูลการติดต่อว่า เอ๊ะ เนี่ยคือแฟนเราจริงๆนะ เราไม่ได้แบบว่าเพิ่งเจอกันวันนี้แล้วขอไปเลย คือเราเคยคุยกันมาก่อน เราคุยกันมาทุกวัน คุยกันมาเป็นระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีอะไรอย่างเงี้ย เราปริ้นสิ่งที่เราพิมพ์แชทกันเนี่ยค่ะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถปริ้นออกมาได้ ปริ้นออกมาเลยนะคะ แล้วก็รูปถ่าย ถ้าเคยมีรูปถ่ายด้วยกัน คือแนะนำว่าให้ปริ้นออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เลย เพื่อสถานทูตเวลาเขาดูเอกสารเราเราก็จะได้แบบ อ๋อ เออ ใช่ เขาเป็นแฟนกันจริงๆนะ เขารู้จักกันมาเป็นระยะเวลานาน มีรูปถ่ายคู่กัน มีข้อมูลการคุยกัน ติดต่อสื่อสารกันจริงๆ ไม่ได้แค่แบบเพิ่งจะเจอกันแล้วก็ต้องการไปเยี่ยมเยียนไปอยู่ที่นู่นนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไปพิจารณาในการอนุมัติวีซ่าของเรานะคะ ในบางกรณีอาจต้องยื่นหลักฐานการถือครองอสังหาริมทรัพย์ มีชื่อเป็นเจ้าของ ก็คือที่เราเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ เช่นสมุดบัญชีเงินฝาก ทะเบียนสมรส สูติบัตรของบุตร หรือหลักฐานอื่นๆ ที่แสดงถึงภาระผูกพันหรือความสัมพันธ์ของท่านในประเทศไทยสำหรับข้อนี้นะคะก็คือหลักฐานต่างๆที่จะบ่งบอกได้ว่าตัวเราเนี่ยมีภาระผูกพันที่ประเทศไทย มีพ่อแม่ที่ต้องดูแล มีลูก มีคุณปู่คุณย่านะคะ ที่ต้องดูแล ยังไงเราไปเราก็จะต้องกลับมาประเทศไทยแน่นอน ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวีซ่าเชงเก้นวีซ่าเพื่อการเยี่ยมเยียนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกี้จะเข้ามาตอบกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่กำลังศึกษาหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของกี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ